ทุกคนเห็นเลข ยี่สิบ ตรงนี้มา ตรงเนี้ยมีเกือบร้อยตัวเลย เดี๋ยวผมทำให้ดู เดี๋ยวทุกคนดูผ่านจอนี้นะ อันนี้คือกล้องจุลทรรศน์เนี่ยซูมได้ถึง หนึ่งพัน เท่า อันนี้คือเลข ยี่สิบ นะที่เราเห็นตัวใหญ่ๆเนี่ยทุกคนเห็นไหมเขาจะซ่อนเลข ยี่สิบ ตัวเล็กๆไว้เนี่ยทุกคนเห็นไหมทุกคนเห็นยัง เนี่ยเห็นไหมเลข ยี่สิบ เรียงกันเป็นแถวเลย เราสามารถที่จะซูมไปดูรายละเอียดภายในน้ำหมึกตรงนี้ได้อะเดี๋ยวผมซูมเข้าไป นี่เป็นไงทุกคนผมจับกล้องจุลทรรศน์อยู่อะคือเราสามารถใช้มือจับเนี่ยเอาทุกคนลองดูเนี่ยเราสามารถส่งดูเส้นใยผ้าเนี่ยดูดิเห็นไหม คือแทบจะเห็นลายฝุ่นเลยอะโอ้โห <laughs> แล้วเนี่ยเหรียญสิบธรรมดาเห็นรายละเอียดหมดเลยอ่ะเนี่ยเนี่ยสนิมเขียวเลยเห็นไหมตรงกลางเนี่ยคือมีแค่มือถือกับไอตัวเนี้ยตัวเดียวเนี่ยมันก็ใช้งานได้เราสามารถเนี่ยที่จะปรับลดกำลังไฟเนี่ยลงมาได้เวลาจะซูมเนี่ยเขาก็มีตัวซูมตัวนี้มาให้เนี่ยเขาจะมีเลนส์ดำๆเนี่ยเห็นไหมอ่ายื่นออกมาแล้วอ่าเดี๋ยวผมจะหรี่แสงนะตัวนี้จะมีตัวที่เราสามารถที่จะหรี่แสงตรงนี้ได้เวลาใช้งานนะเขาจะมีสายสีขาวแบบนี้มาให้เราไปเสียบเข้ากับ power bank หรือถ้าใครไม่สะดวกต่อสายแบบนี้นะคุณก็ชาร์จแบตให้มันเต็มนะตัวนี้มันสามารถที่จะใช้แบบไร้สายแบบนี้ได้เพราะเขามีแบตเตอรี่มาให้ในตัวหรือเราจะเอาไปเสียบสาย ยู เอส บี นะต่อเข้าคอมพิวเตอร์ไม่ว่าจะเป็น Windows หรือ Mac นะก็ใช้ได้เลยนะทุกคนเนี่ยมันเป็นเหมือนกล้องเว็บแคมเลยเห็นไหมนี่เราปรับซูมให้ใกล้เข้าไปอีกได้ทุกคนลองดูดิเห็นไหมเห็นเลข ยี่สิบ เนี่ยชัดเจนเลยแล้วตอนที่เราใช้งานนะเราจะกดถ่ายรูปเก็บไว้ก็ได้นี่เห็นไหมหรือเราจะถ่ายเป็นวิดีโอก็ได้นี่ราคาที่ผมได้นะลองกดดูที่ตะกร้าสีเหลืองตรงนี้ว่าแต่ละคนได้ราคาโปรเท่าไหร่จัดได้เลยครับราคาดีมาก